สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการอาร์มไกด์ออน Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ จี ที เอ ออนไลน์นะครับ แล้วนี่แนะนำตัวใครใครนะครับ คุณ
คุณกรณ์ค่ะคุณอ่านชื่อไม่ออกเหรอครับ
อ๋อคุณกรณ์ กรณ์นะครับโทษครับผมอ่านไม่ออกอ่ะคุณอยากเกียร์นะครับ
ผม ผม
นี่ชื่ออะไรครับแมนนะ
ผม คุณแมนครับ
นี่คุณแมนนะครับ
ใครยิงใครยิง
เต้นอะไรอยู่ไม่รู้ครับคุณนี่คุณชื่ออะไรครับ คุณมาร์ค
คุณมาร์คโอ้โหแม่งถ่ายคือถ่ายช็อตแล้วจำไม่ได้เหรอ
ครับคุณมาร์ค เอ็กช็อตนั่นมัน
ฮะ
เอ้ย เขาจะตายแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันไปถามคุณมาร์คกันเลยนะครับ ไปทำอะไรครับคุณมาร์ค
กระทืบอาร์ม
อะไรครับกระทืบบอมผมเป็นก่อนคนแรก
กระทืบอาร์ม กระทืบ อาร์ม
อ๋อวันนี้เราเฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอะยิงแม่งดี
เฮ้ย
อุ้ยตาย
โอ้โห
ครับ
อะไรอะ
เผาขน
อะไร
ตายเลย
เผาขนตูดครับ
วะ มา มา มาตรงแรกให้หมดทุกคนเลยครับ มารวมกลุ่มกันหน่อยครับ
มาแล้วคุณนะเฮ้ยผมจะตายแล้วครับ
โอ้ วิ่งหนีสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
บ
นี่
ระเบิดใหม่สไป
คุณมาระเบิดผมนะ
ผมมาแล้วครับ
อ่า วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ได้เงินเดือนแล้วเว้ย
ไป ไปเก็บเวลกัน
วันนี้ผมจะมาแว้นจีบสาวครับขึ้นมา
ไปเก็บเวลกันนะ ไปกันแล้วคุณก่อนนะ คุณมาร์กกับคุณแมนเดี๋ยวขี่รถตาม
อะไรครับ
อ้าวตาย
โอ้ย ใครเปิดเพลงวะ โทษนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บเวลกัน คุณกรณ์แต่คุณกรณ์เสียงเป็นแบบไหนครับ
ผมชื่อตอเลสแต่มีชื่อเป็นคุณตอแหล ได้
นี่โกคาครับโกคา
<laughs>
นักเตะบอลจะเป็นนักเตะ
อุ้ยอุ้ยเอ้ยแซงมันจะแซงแล้ว
อุ้ย
นี่เบียดเบียดเบียด นี่คุณแมนไปไหนครับ
เห็นนี่คือการขับหนูแบบขั้นเทพครับแหม
เอ้ยเอ้ยเกิดอาการกระตุกหน่อยนะครับ เพราะคุณเขาซิ่งมากคุณกรเลย เฮ้ยเอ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 ้ย เพลงอะไรไม่อยากฟัง
โล
อะไรครับคุณ
โล
มามาเก็บเวลหน่อย
เอาเฮ้ย
มากับแมนกันเลย อ้าวเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้
เฮ้ยจักรยาน
ก็ได้หาฐานที่เก็บหาอันนี้ที่เก็บเวลอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปหากันก่อน ตอนนี้ยังไม่พบ ยังไม่พบที่เก็บเวลที่ดีเลย
จักรยานสีแปลกจะสีสีแปลกกว่าตัวอื่นไหม
สีชมพูอ่ะ
อืม เดี๋ยวเราสักครู่
เหมือนเล่นแกลลี่มอส
ลิงฮอต เออ โอ้ ไฟสีสวยดีนี่ อะไรเนี่ย คุณก่อนนะทำไมไฟมันเป็นสีอย่างนี้นะครับ ข้างหนึ่ง
เปลี่ยนสีเอาครับ
ข้างหนึ่งสีอะไรแถว
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ไอกรกำลังตามมายิงก็เอ้ย
สะพานแดงครับ
เอ้า ไอ เอ้า แมนไปไหนอะ
เอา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 
แมนลง
รอด้วยครับรอด้วยครับ
<laughs> แมนลงไปไหนเนี่ย อ้าว ที่ออนไลน์ดูเลยว้าว้า ถึงยังอะคุณกรณ์
เกมนี้เป็นเกมที่มีจุดบักเยอะมากนะครับ
จุดบัก ไม่เลี้ยวลงอะครับ
เฮ้ยแอดมินแอดมินไม่อยู่
โอ้
จี ที เอ มีแอดมินด้วยนะครับ
มันมีอยู่แล้วแหละแอดมิน เซิร์ฟไทยเซิร์ฟ
แอดมินโหดมากเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่ จี ที เอ เซิร์ฟเถื่อนเลยทั้งสิ้นนะเซิร์ฟไทย ของแท้เลยเฮ้ยตายแล้ว
หรือ เราต้องโหลด mod มาใส่กับตัวเกมเอง
พอพอพอเข้าไปเข้าไปเอ้ยเอ้ยตรงนี้แหละครับที่เก็บเวลดีเลยลงครับลงลง เนี่ยครับตรงเนี้ยขอบคุณมากครับ
ไปแล้ว
นี่เราจะมาเก็บเวลซอมบี้กันโอ้โห ว้า
เอ้ยเว้ยเอ้ย
เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวเงินเดือนผมก็เข้า ผมไม่ต้องทำอะไรมาก
เออเหรอครับ เฮ้ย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 
ดีกว่าต้องมานั่งยิงซอมบี้ตัวละสิบบาท เอ้ยยี่สิบบาท
เติมจบเรื่องใช่ไหม
ใช่ครับ เติมง่ายๆ เพียงแค่ห้าสิบได้ตั้งหนึ่งแสน
ห้าสิบได้หนึ่งแสนเลยเหรอครับ
ครับ
เจ้าของรายการนี่แม่งไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สามารถ สามารถซื้อมอเตอร์ไซค์ได้
มอไซค์ได้อุ้ยระเบิดผมไปก่อน
กับรถกากาอีกหนึ่งคัน
คุณแมนมายังเนี่ยครับ อุ้ยอุ้ยผมผมโดนระเบิด
เยี่ยมเจอคุณอาร์ม
ใครเขามา
อ๋อเจอคุณอาร์มแล้วครับโอ้ระเบิด
อ้าวแมนโดนต่อยตายโคตรท่า โคตรเทพอ่ะ
อ่าเรามาเก็บเวลซอมบี้กันอุ้ยเอิมคือว่าซอมบี้น่ะจะยิงจะยิงได้ตัวละยี่สิบ
อ้าว
ถ้าคุณอยากได้แสนหนึ่งไปเติมสิครับห้าสิบ
ฮะ
ถ้าเกิดคุณอยากได้ตังค์แบบฟรีๆไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมากครับเตรียมตังค์มาห้าสิบไปเซเว่นทูมันนี่มาเติมได้เลยครับ
ต้องวิ่งหนี
แล้วยังไงคุณว่ามันจะไม่เสียตังค์ได้ยังไงครับ
เติมหา เติมหาโคตรยากอ่ะ
ก็เสียแค่ห้าสิบเองครับถ้าเกิดคุณอยากได้เยอะ
ถ้าใครอยากได้สามร้อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถกันนะครับ
เอาคนนี้เขาใจดีเขาจะให้หมดทุกคนเลยครับ
รับรองผมอยู่ที่ค่ายก่อนนะครับ
ใครมากดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วเขาแล้วคุณคุณคุณแม่นะครับคุณแม่หรือคุณกรณ์นะครับ
เกมนี้นักเลงเยอะมากครับ
ครับนะครับคุณกรณ์ครับ
อะไร
คุณมีตังค์อยู่เท่าไหร่ครับ
ในตัวนี่นะ
ครับ
สอง
อะไรนะ
สองบาท
สองหมื่น
สองหมื่นแล้วคุณกรณ์แล้วคุณแม่ล่ะครับ
ผมมีอยู่สามสามพัน
อ่าคุณกรณ์ดีกว่าคุณกรณ์มีตังค์เยอะสุดนะครับ พอใครมากดไลค์คลิปนี้นะคุณกรณ์เขาจะเป็นคนให้ตังค์
ผมไม่ให้จริงๆเอาเสียดายตังค์
เขามีตังค์อยู่แปด
ถ้าคุณอยากได้ตังค์อีหนึ่งพันคุณก็เล่นให้ครบหนึ่งชั่วโมงคุณก็ได้
ใช่ครับได้หนึ่งพันเองครับ
เขามีตังค์อยู่แปด
และจะส่งเว็บโหลดให้เขายังไง ท่านผู้ชมยังไงครับ
อุ้ยใครเอามาชนวะกลัวแล้ว
โอ้แม่งคุยกากๆหาเลยอะไม่ต้องคุยแบบแม่งเลย
เออ
ใครเข้ามาบอกคุณด้าใส่แม่งหมดเลย
ไม่ได้เซิร์ฟ
แป๊บนึงครับคุณบอกคุณคุยกับกากใช่ไหมครับ
นี่เป็นเซิร์ฟที่พวกผม เป็นคนสร้างได้
คุณคุยเองเลยไหมครับคุณอ๋อสร้างได้ครับแต่สร้างไว้ผมอีกเซิร์ฟ
โอ้ยรถยกล้อ
กรอยู่ไหนครับคุณกรอยู่ไหนครับ
อยู่ในค่าย
ค่ายเดี๋ยวผมไปหาที่ค่ายครับ
ใช่พักแรม
คุณมาร์คคุณรีบเอารถสปอร์ตมาโชว์ท่านผู้ชมนี้
โอ้เนี่ยครับที่เก็บเบี้ยวผมขอแนะนำไปที่นี้นะครับได้กำไรเยอะมากครับมาที่นี้กันนะ
ร้าน นะครับ ง่ายๆ
เรื่องง่ายๆครับ จี ที เอ ออนไลน์นะครับ ก็เหมือนเล่น จี ที เอ Play ทู ธรรมดาครับแต่มันเล่นได้หลายคนนะมีคนมา
มัน
สนุกสนานไม่เครียด
คล้ายๆระบบ พี บี แหละครับง่ายๆ
อ๋อ พี บี ครับ พี บี นี่น่ากลัวเกินนะครับยิงปุ้งปุ้งหัวแตกหัวแตก
แมนแมน
แต่อันนี้น่ากลัวกว่านะครับ
มันก่อน จอดจอดจอดไหม
ผมมันยิงซอมบี้นะครับ
อ่ะ เออผมมาแล้วครับ อาร์มครับ
แมนมาถึงแล้ว
อ่าบางคนก็ถามว่า อ๋ออยากได้เว็บโหลดใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวคุณมาร์คเขาจะส่งเว็บโหลดไว้ให้ด้านล่าง
แมน คือคนขับ คนไหนวะ ฮะ
ดิชั่น
คุณจะขึ้นมาไหมครับ
ขึ้นก็ได้ครับ แล้วเราจะไปไหนกันนี่คุณกรณ์
พาไปลงถ้ำ
คุณกรณ์ ไม่ครับพาไปถ้ำไปทำไม
คุณเคย พระนั่งหลับไหมครับ
พระนั่งหลับ เป็นยังไงพระนั่งหลับอ๋อ
ผมเคยรถของคุณมาร์คแอร์เย็นมาก พระเสือกนั่งหลับ
อันนี้อันนี้ใครพูดเนี่ยแมนใช่ไหม
ตอน
อ๋อก่อนรู้ละจับเสียงออกแล้ว
พระนั่งหลับ
ตามกรไม่ทันเลยครับตามคุณกรไม่ทัน
เราก็จำเสียง
ให้ทำให้ทันสิครับ
ขับรถ
แบบอันนี้
เร็วอ่ะขับเร็ว
แล้ว
เกมนี้ตกน้ำแล้วไม่ตายว่ายน้ำเป็นครับเกมนี้
ไปหา
ไม่เหมือน เอฟ เอฟ
เอ้าเอ้าคุณ
ตกน้ำแล้วตายทันที
เอฟเอฟเป็นกาครับตกน้ำแล้วตาย
อะไรอ่ะลงมาใหม่เลย เฮ้ยทางด่วนไหมเนี่ย
น้ำโคตรแข็งเลย
คุณลองโดดลงไปดิทดสอบให้ท่านผู้ชมดู
ได้เลยครับ
ครับผมทดสอบก็ได้ครับเฮ้ยสู่ความว่างไกลโพ้น
เนี่ย ฮึบฟุบฟบจุ๋มไม่ตายนะครับเพราะมันว่าย
ครับ
คุณอาร์มเขา
ไหล
น้ำ
จะตายพาเขาไปกินไก่ซะหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหวันไซกิ้ง
ได้
โอ๊ย
มอไซค์
เฮ้ย
มอไซค์ใครวะเนี่ย
มอไซค์
มอไซค์ใครครับเนี่ย
มอไซค์ผมครับ
ซื้อไก่
คุณครับให้คุณรีบขึ้นมาหน่อยครับ
ขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นได้แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดกระโดดก็เฮ้ยติดติดติด ติดอะไรวะเนี่ยขึ้นไม่ได้
อามมานี่
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้แล้วอุ้ยอุ้ย
อ่าอ่าอ่ามาซ้อนมา
นี่นี่ตีหัว
มาซ้อนเร็ว
ไปไปไป อ่าเราก็ได้สอนวิธีการยิงซอมบี้ไปนะครับว่าตรงไหนจุดยิงที่ดีก็
กรอยู่ไหนอะครับคุณกรอยู่ไหนครับ
ครับจะจบเพียงเท่านี้เลยหรือเปล่าครับ จบเพียงเท่านี้เลยเลยกันครับกับการยิงซอมบี้แบบมันๆนะครับไปเจอกันคลิปหน้า
การยิงซอมบี้แบบกาก
มา กากๆแล้วหรือจะจบแล้วอ่าจบเลยได้นะครับนี่คือ
ผมจะมาสอนเหมือนกันนะครับ
ยิงซอมบี้แบบ กากๆหรือเทพๆไม่รู้แล้วแต่คนนะใครกดไลค์ก็จะส่งเงินให้ทัน
ไปไปรีบจบคลิปนี้เลยครับ
ใครใครกดไลค์ก็จะส่งเงินให้ทันทีครับสวัสดีครับเจอ